สวัสดีค่ะนักเรียนระดับชั้นป .1 ทุกคนนะคะ ชั่วโมงนี้พบกับคุณครูเสริมศรีอีกแล้วนะคะ ในวิชาประวัติศาสตร์ค่ะ จำกันได้ไหมคะ สัปดาห์ที่แล้วเราไปเที่ยวที่ไหนกันมา ใช่แล้วค่ะ เราไปเที่ยวแหล่งวัฒนธรรมในภาคตะวันออกเฉียงเหนือหรือเรียกว่าภาคอีสาน จังหวัดที่เราไปมีจังหวัดอะไรบ้างคะ ไปทบทวนกันเลยค่ะ เราไปจังหวัดนครพนม ไปเที่ยวชมวัดพระธาตุพนมวรวิหารนะคะ ต่อจากนั้นเราก็ไปจังหวัดบุรีรัมย์ ไปเที่ยวชมอุทยานประวัติศาสตร์พนมรุ้ง หลังจากนั้นเราก็ไปเที่ยวจังหวัดเลยนะคะ ไปเที่ยววัดพระธาตุศรีสองรัก ต่อจากนั้นเราก็ไปจังหวัดอุดรธานีค่ะ ไปเที่ยวชมแหล่งโบราณคดีบ้านเชียง กลับมาแวะที่จังหวัดนครราชสีมาค่ะ เยี่ยมชมอยุธยานประวัติศาสตร์พิมายนะคะ เป็นยังไงบ้างคะ ที่เราเรียนไปแล้วสนุกไหมคะ แล้วนักเรียนไปสืบค้นจังหวัดของภาคอีสานกันบ้างหรือยังคะ ยังมีแหล่งวัฒนธรรมอีกมากมายเลยนะคะ นักเรียนประเทศของเรายังมีแหล่งวัฒนธรรมอีกมากมายเลยนะคะ วันนี้คุณครูจะพานักเรียนไปเที่ยวชมแหล่งวัฒนธรรมของภาคกลางกันนะคะ เมื่อนักเรียนเรียนแล้ว นักเรียนต้องบอกคุณครูได้นะคะว่า 1. แหล่งโบราณคดีของภาคกลางมีจังหวัดอะไรบ้างนะคะ 2. นักเรียนไปสืบค้นแหล่งโบราณคดีของภาคกลางที่นักเรียนอยากศึกษา 3. นักเรียนต้องบอกคุณครูได้นะคะ เมื่อเข้าชมแหล่งโบราณคดีของไทย นักเรียนปฏิบัติตนอย่างไร และนักเรียนมีวิธีการอนุรักษ์แหล่งวัฒนธรรมในชุมชนได้อย่างไรนะคะ เตรียมเปิดหนังสือประวัติศาสตร์กันเลยนะคะ ของระดับชั้นป .1 นะคะ นักเรียนไปด้านหลังสุดเลยนะคะ หน้าพิเศษนะคะ หน้า 6 และหน้า 7 ค่ะ นักเรียนทราบไหมคะว่าภาคกลางของเรามีทั้งหมดกี่จังหวัด ภาคกลางของเรามีทั้งหมด 22 จังหวัดนะคะ โอ้โห มากเลยค่ะ เราไปเรียนรู้กันเลยค่ะ เตรียมตัวนับนะคะว่ามีจังหวัดอะไรบ้าง 1. จังหวัดสุโขทัยเลยนะคะ 2. พิษณุโลก 3. พิจิตร 4. เพชรบูรณ์ 5. กำแพงเพชร 6. นครสวรรค์ 7. อุทัยธานี 8. ชัยนาท 9. ลพบุรี 10. สิงห์บุรี 11. อ่างทอง 12. สระบุรี 13. อยุธยา 14. สุพรรณบุรี 15. นครนายก 16. นครปฐม 17. จังหวัดนนทบุรี 18. จังหวัดปทุมธานี 19. จังหวัดสมุทรปราการ 20. จังหวัดสมุทรสาคร 21. จังหวัดสมุทรสงคราม และ 22 กรุงเทพมหานครนะคะ นะนักเรียนเรามาเรียนรู้แหล่งวัฒนธรรมในจังหวัดกรุงเทพมหานครก่อนเลยนะคะ บางคนได้ไปเยี่ยมชมมาแล้วค่ะ นักเรียนทราบไหมคะ แหล่งวัฒนธรรมนั้นสวยสดงดงามมากเลยนะคะ ก็คือวัดพระศรีรัตนศาสดาราม หรือวัดพระแก้วของเรานะคะ ตั้งอยู่ที่ถนนหน้าพระลานแขวงพระบรมมหาราชวังเขตพระนครนะคะ เป็นพระอารามหลวงชั้นพิเศษ ไม่มีพระภิกษุสงฆ์ประจำวัดอยู่นะคะ รัชกาลที่หนึ่งทรงสร้างและสถาปนาพร้อมกับกรุงรัตนโกสินทร์เป็นวัดพระแก้วใช้เป็นสถานที่ประกอบพิธีสำคัญสำคัญของพระมหากษัตริย์นะคะ ใครเคยไปเยี่ยมชมบ้างคะ นักเรียนสวยงามมากนะคะ วัดนี้เวลานักเรียนจะไป ต้องแต่งกายให้เรียบร้อย ถ้าเป็นผู้หญิง ห้ามใส่กางเกง ต้องนุ่งผ้าถุงหรือกระโปรงยาวนะคะ ไม่สวมรองเท้าแตะต้องสวมรองเท้าสุภาพ ผู้ชายก็ต้องแต่งกายให้สุภาพนะคะไม่ใส่เสื้อยืด ใส่กางเกงที่เป็นผ้าขอโทษใส่เสื้อทับในนะคะ และใส่รองเท้าที่สุภาพไม่ใส่รองเท้าแตะค่ะ ต่อไป เราไปเที่ยว จังหวัดนครปฐมกันเลยนะคะ เราไปวัดพระประถมเจดีย์กันค่ะอยู่ใกล้กรุงเทพแค่นี้เองนะคะ ภายในองค์พระปฐมเจดีย์บรรจุพระสารีริกธาตุของพระพุทธเจ้านะคะ เป็นสถานที่สำคัญทางพระพุทธศาสนาและเป็นที่เคารพสักการะบูชาของคนจังหวัดนครปฐมและจังหวัดใกล้เคียง ที่อยู่แถวแถวจังหวัดนครปฐมนะคะ ลักษณะขององค์พระปฐมเจดีย์จะเป็นรูประฆังคว่ำค่ะ ต่อไปเลยนะคะเราไปเที่ยวชม อีกจังหวัดหนึ่งก็คือจังหวัดสุโขทัยนะคะเราไปเที่ยวอุทยานประวัติศาสตร์จังหวัดสุโขทัยอยู่ที่อำเภอศรีสัชนาลัยจังหวัดสุโขทัย เป็นโบราณสถานที่สำคัญซึ่งได้รับการประกาศให้เป็นมรดกโลกจากองค์การยูเนสโกนะคะเมื่อปีพ.ศ. 2534 กรุงสุโขทัยเคยเป็นเมืองหลวงหรือเป็นราชธานีของเรามาก่อน กรุงสุโขทัยยังเป็นต้นกำเนิดของประเพณีของไทยอีกนะคะเช่นประเพณีลอยกระทงค่ะ กรุงสุโขทัยยังมีบุคคลสำคัญอีกคนหนึ่งจำได้ไหมคะ พ่อขุนรามคำแหงมหาราชผู้ประดิษฐ์อักษรไทยให้เรามีอักษรไทยภาษาไทยใช้จนถึงปัจจุบันนี้นะคะนักเรียนคะเป็นเมืองโบราณที่สวยงามมากเลยนะคะถ้านักเรียนมีโอกาสนักเรียนก็ไปเยี่ยมชมนะคะแล้วก็สักการะเพื่อเป็นการแสดงความเคารพสิ่ง ศักดิ์สิทธิ์ในสมัยโบราณค่ะ จบไปแล้วนะคะแหล่งวัฒนธรรมของภาคกลางของเรานะคะจบไป3จังหวัด เรามาประลองปัญญากันสักนิดหนึ่งนะคะว่าจำได้หรือไม่ คำถามข้อที่1 ภาคกลางของเรามีกี่จังหวัด คำตอบที่ถูกต้องมีทั้งหมด 22 จังหวัดนะคะ อุทยานประวัติศาสตร์สุโขทัยเคยเป็นสถานที่อะไรมาก่อนคะ ใช่แล้วค่ะ เคยเป็นเมืองหลวงหรือเป็นราชธานีของไทยนะคะ ภายในองค์พระประถมเจดีย์มีสิ่งใดอยู่คะ ใช่แล้วค่ะ ภายในองค์พระปฐมเจดีย์มีบรรจุพระบรมสารีริกธาตุของพระพุทธเจ้าอยู่ข้างในนะคะ ยังไม่หมดนะคะ แหล่งวัฒนธรรมภาคกลางของเรา เราไปต่อกันเลยค่ะ จังหวัดที่ 4 จังหวัดพระนครศรีอยุธยา อยู่ใกล้ๆกรุงเทพแค่นี้เองนะคะ เราไปเที่ยวชมอุทยานประวัติศาสตร์ พระนครศรีอยุธยา อยู่ที่อำเภอเมือง จังหวัดพระนครศรีอยุธยา เป็นโบราณสถานที่สำคัญ ซึ่งที่ได้รับการยกย่องให้เป็นมรดกโลกอีกแห่งหนึ่งนะคะของไทย จากยูเนสโกนะคะ เมื่อปีพ.ศ. 2534 ค่ะ ในอดีตเคยเป็นพระบรมมหาราชวัง หรือเป็นเมืองหลวงของไทยมาก่อนนะคะ นักเรียนทราบไหมคะว่า อยุธยาเคยเป็นราชธานีมากี่ปี อยุธยาเคยเป็นราชธานี มีระยะยาวนานมากถึง 417 ปีนะคะ โอ้โห เป็นเมืองที่น่าเที่ยวมากเลยนะคะ และจังหวัดพระนครศรีอยุธยา ยังมีโบราณสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ที่จะให้นักเรียนได้ศึกษาอีกทั้งหมด 425 แห่งค่ะ เพราะเมืองอยุธยาเคยเป็นพระบรมมหาราชวังหรือเป็นเมืองหลวงเก่าของเรา ประวัติศาสตร์อยุธยาเป็นสิ่งที่น่าศึกษามากเลยนะคะ นักเรียนถ้านักเรียนยังอยากจะรู้เรื่องราวของประวัติศาสตร์ กรุงศรีอยุธยา นักเรียนไปสืบค้นต่อเลยนะคะ ต่อไปเราไปเมืองเก่าอีกแล้วค่ะ ไปจังหวัดลพบุรีค่ะ นักเรียนจังหวัดลพบุรีก็จะมีพระปรางสามยอดนะคะ อยู่ที่กลางอำเภอเมืองจังหวัดลพบุรี เป็นปราสาทที่สร้างด้วยหินศิลาแลง เป็นปราสาทที่เทินกันนะคะ เราเอาวัฒนธรรมมาจากขอมค่ะ พระปรางสามยอดมีการประดับลวดลายสวยงามนะคะ เป็นรูปปั้นกีบดอกบัว เป็นปราสาทในศิลปะยายนนะคะ ขอโทษค่ะ เป็นศิลปะบายนค่ะ เป็นโบราณสถานและแหล่งท่องเที่ยวของประวัติศาสตร์ ในสมัยอดีตนะคะ นักเรียน จังหวัด ลพบุรี นักเรียนเห็นไหมคะ จะมีอะไรเยอะแยะไปหมดเลยนะคะ ใช่ค่ะ มีลิงแสดงว่าถ้าลิงเยอะแสดงว่าก็จะมีอาหารอุดมสมบูรณ์แถวนั้น คนจังหวัดลพบุรีเป็นคนที่ มีคุณธรรมด้านเมตตาชอบให้อาหารแก่สัตว์นะคะ นักเรียนถ้ามีโอกาสนักเรียนก็ไปเยี่ยมชมแหล่งโบราณ ของเรานะคะ คุณครูจะพานักเรียนไปอีกจังหวัดหนึ่งนะคะ ก็คือจังหวัดพิษณุโลกนะคะ วัดพระศรีรัตนมหาธาตุวรวิหารนะคะ ชาวจังหวัดพิษณุโลกมักเรียกว่าวัดใหญ่ เป็นที่ประดิษฐานพระพุทธชิน ราชหรือหลวงพ่อใหญ่ของเรานะคะ เป็นพระที่ ศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองของเราเป็นพระเก่าแก่ในสมัยโบราณนะคะ เป็นอย่างไรบ้างคะ อยากไปเที่ยวแล้วใช่ไหมคะ แต่ก่อนไปเที่ยวเรามาลองปัญญา รอบที่2เกี่ยวกับจังหวัดที่นักเรียนเรียนไปสักครู่นี้นะคะ คำถามข้อที่1กรุงศรีอยุธยาเคยเป็นราชธานี มาทั้งหมดกี่ปีคะ ใช่แล้วค่ะ กรุงศรีอยุธยาเคยเป็นราชธานี มาแล้ว 417 ปีค่ะ ข้อ 2 พระปรางสามยอดอยู่จังหวัดใดของภาคกลางคะ อยู่จังหวัดลพบุรีค่ะ ข้อ 3 ลพบุรีมีสัตว์อะไรอาศัยอยู่มากมายคะ ใช่แล้วค่ะลิงค่ะ ตบมือให้หน่อยนะคะ เก่งมากเลยค่ะนักเรียน นักเรียนคะ แหล่งโบราณคดีของประเทศไทยยังไม่หมดแค่นี้นะคะ ภาคกลางของเรายังมีอีกมากมาย ถ้านักเรียนอยากจะศึกษาเพิ่มเติมนักเรียนก็ไปสืบค้นทางอินเทอร์เน็ตได้เลยนะคะ แต่ก่อนอื่นเรามาสรุปแหล่งโบราณทางวัฒนธรรมของภาคกลางกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ 1. กรุงเทพมหานครหรือเรียกว่า เมืองหลวงของเรา เราไปเที่ยวชมวัดพระศรีรัตนศาสดาราม หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งวัดพระแก้วนะคะ 2. เราไปจังหวัดนครปฐม นครปฐมก็มีองค์พระปฐมเจดีย์เป็นแหล่งวัฒนธรรมของจังหวัดนครปฐม 3. เราไปอุทยานประวัติศาสตร์สุโขทัยนะคะ ที่เคยเป็นเมืองหลวงเก่าของเราอยู่ที่จังหวัดสุโขทัยค่ะ 4. เราไปจังหวัดพระนครศรีอยุธยา ก็เป็นเมืองหลวงเก่าของเราอีกนะคะ ไปเยี่ยมเที่ยวชมอุทยานประวัติศาสตร์ พระนครศรีอยุธยา และไปเที่ยวชมเมืองหลวงนะคะของเราอยุธยามีวัดเยอะมากเลยนะคะ นักเรียนไปเที่ยวนะคะ เป็นเมืองโบราณที่สวยงามมากนะคะ ต่อไปเราไปจังหวัดลพบุรีนะคะ ไปเที่ยวพระปรางสามยอด จังหวัดลพบุรีก็เคยเป็นเมืองหลวงเก่าของไทยมาก่อนอีกเหมือนกันนะคะ ต่อไปเราไปเที่ยวจังหวัดพิษณุโลก ไปวัดพระศรีรัตนมหาธาตุวรมหาวิหารนะคะ เป็นวัดที่ประดิษฐานพระพุทธชินราชที่สวยงามมากเลยค่ะ อยู่ใกล้กับภาคกลางของเราแค่นี้เองนะคะ เป็นอย่างไรบ้างคะนักเรียน หลังจากได้เรียนรู้เกี่ยวกับแหล่งวัฒนธรรมของภาคกลางไปแล้วนั้น ถ้านักเรียนยังไม่เข้าใจนักเรียนสามารถกลับมาศึกษาใหม่ได้อีกครั้งหนึ่งนะคะ แต่เมื่อนักเรียนเข้าใจดีแล้ว อย่าลืมไปเที่ยวชมเพื่อเป็นการสืบสานแหล่งวัฒนธรรมของไทย และปฏิบัติตนให้ถูกต้องด้วยนะคะ ไม่ทิ้งขยะไปในสถานที่สำคัญช่วยกันรักษาความสะอาด คุณครูมีใบกิจกรรมให้นักเรียนได้ทำนะคะ ก็คือ บอกความสำคัญของแหล่งวัฒนธรรมของภาคกลางของเรานะคะ โดยให้นักเรียนกากบาทคำตอบที่ถูกต้องแค่นั้นเอง คุณครูจะยกตัวอย่างให้2ข้อนะคะ เช่น กรุงเทพมหานคร หรือ เมืองหลวงของเรามีสถานที่แหล่งท่องเที่ยวอะไรบ้าง ข้อ 2 ประวัติศาสตร์ พระนครศรีอยุธยาเคยเป็นเมืองหลวงมากี่ปี นักเรียนก็กากบาทข้อที่ถูกนะคะ ที่เหลือนักเรียนก็ไปทำให้เสร็จทำให้ครบนะคะ เมื่อนักเรียนทำเสร็จแล้ว อย่าลืมส่งตามวันเวลาที่โรงเรียนกำหนด โอกาสหน้าคุณครูจะพาไปเที่ยวชมแหล่งวัฒนธรรมท้องถิ่นอีก ใครอยากเที่ยวชมกับคุณครูติดตามในสัปดาห์หน้านะคะ สัปดาห์นี้คุณครูขอกล่าวคำว่า สวัสดีค่ะ